<laughs> ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นและหายเองได้โดยอัตโนมัติอะไรเงี้ย แล้วก็
ตอนนี้คือ100%หรือยัง
พลอยไม่ทราบอะค่ะ คือมันจะเป็นได้อีกอะค่ะ เป็นได้อีกเลย ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เพราะมันบอกไม่ได้อะไรเงี้ย
แต่ไม่ต้องไปฝังเข็มแล้วใช่ไหม
ก็ฝังเข็มอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ว่างก็ไป แต่คือจะบอกอย่างที่บอกโรคเนี้ยมันต้อง search Google แล้วอ่านเอง เพราะว่ามันจะแบบบอกรายละเอียดมันแตกต่าง มันซับซ้อน มันละเอียดมาก
แต่ก็คือดีขึ้นกว่าตอนแรกๆมาก
ก็ดีขึ้นกว่าตอนนั้นนะคะ ดีมันคือของพลอยไม่ได้หนักมากอะค่ะ
มีคน
แต่ว่า มันเกิดจากเราเครียดพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าที่มันหนักก็เพราะว่าคนอื่นคิดไปในทางที่ไม่ดีมากกว่า มันเลยเดือดร้อนอะไรเงี้ยค่ะคนอื่นเลยเดือดร้อนแทนว่าเออเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าไปฉีดโบท็อกซ์มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันพอเลยมันว่ามันเลยดูเป็นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย
พลอยมีคนเข้ามา มีคนเข้ามาปรึกษาเยอะไหมคนในวงการก็เริ่มเป็นหลายคนแล้วเหมือนกัน
ก็มี พี่โหน่งอะไรเงี้ยค่ะ พี่โหน่งก็เป็นพี่โหน่งชาชาชาพี่โหน่งเขาแบบ เขาก็มาให้แบบทีมงานมาถามว่าหาหมอที่ไหนหมอชื่ออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็พี่โหน่งเขาก็ไปหาหมอเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีน้องนัท AF แล้วก็มาถามว่าคุณหมอชื่ออะไร คือทุกคนจะถามว่าเออหมอชื่ออะไรพลอยไปหาอะไรเงี้ยเพราะคุณหมอคนนี้เก่งเขาเป็นคนที่รักษาพี่ติ๋วอรสาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วโรคนี้แบบจะบ่งบอกอาการยังไงครับที่ว่ามันจะเกิดอะไรเงี้ยมันจะบอกอาการยังไงที่ว่ามันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มันไม่ได้บอกค่ะ วันหนึ่งมันเบี้ยวเลย
เลยเหรอ
ไม่มีสัญญาณ
เออ
มัน
เตือนล่วงหน้า
มีสัญญาณบอกไหมอ่ะ
ไม่มีสัญญาณนะคะ เพราะว่าพลอยทำงานหนักมาก มันจะเหมือนแบบ ช่วงนั้นก็คือจะมีมันมีแค่แบบ ปลายนิ้วชา มือไม่มีแรง เปิดขวดโค้กไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หูอื้อ ลิ้นแข็งอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบเวลาพูดมันจะแบบเหมือนเป็นคนพูด อะไรเงี้ย พูดไม่ชัดเลยลิ้นแข็งมาก แล้วก็ รู้ตัวอีกทีก็ปากเบี้ยวปากดึงเบี้ยวลงไปข้างนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ตาปิดๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นอาการที่แบบ มันจะมาแล้วก็ไป แต่ว่าของพลอยเนี่ยไม่ใช่โรคเส้นประสาทอักเสบเขาเรียกว่าโรค Bell's palsy ซึ่งมันเป็นการอักเสบของปลายประสาทชนิดหนึ่ง ซึ่งมันจะเบากว่าโรคเส้นประสาทอักเสบอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เราต้องลดการทำงานน้อยลงแล้วแบบ ไปพักหาเวลาพักผ่อนมากขึ้น
ก็ตอนนี้ยังถ่ายขุนศึกอยู่อะค่ะแต่ว่ามันยังไม่เสร็จเพราะว่าติดปัญหาน้ำท่วม แต่ว่าก็เบาลงแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็ตัดละครไปเรื่องหนึ่ง
พยายามหาเวลาไปพักผ่อนมากขึ้นให้
ก
หาย็ขาด
คือด้วยความว่าตอนนี้คือพลอยก็ต้องตัดละครออกไปเรื่องหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าขุนศึกตอนนี้เราเจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมเราไม่สามารถถ่ายเสร็จได้ แล้วก็อาจจะจากถ่ายที่ถ่ายจะเสร็จเป็นเดือนพฤศจิกาก็เป็นอาจจะเป็นมกรากุมภาพอก็เลยตอนนี้ก็ตัดงานไปออกไปเรื่องหนึ่งว่าเราจะได้มีเวลาพักผ่อนบ้าง
เรื่องอะไรจ๊ะพลอย เรื่องอะไรเรื่องอะไร
หงส์สะบัดลาย
โอ้เสียดายเลยอ่ะ
เนี่ยพักดีกว่าเหนื่อย หาหมอประจำเลยค่ะ ต้องปรึกษา ก็จริงๆแล้วคุณหมอเขาบอกว่าพลอยต้องพักต้องไม่ต้องแสดงยังไม่ต้องรับงานเยอะแบบไม่ต้องเครียดไม่ต้องเกรงใจคนอื่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าหาเวลาพักผ่อนแล้วก็ทุกอย่างคือเขาบอกว่าอยู่ที่พลอยอยู่ที่พลอยอย่างเดียวว่าเราจะ มีการดูแลความคิดของเรายังไงมีดูแลเรื่อง อารมณ์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาบอกว่าผมแนะนำเขาบอกว่าผมแนะนำนะ คุณไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเลยคุณอยู่ของคุณอย่างเงี้ยถ้าไม่มีอะไรมากระทบถ้าใครจะมากระทบกระทั่งอะไรคุณถ้าคุณไม่กระทบกระทั่งอะไรเขาก็ไม่น่าจะเป็นไรมั้งถ้าใครจะว่าอะไรคุณก็ว่าไปสิอะไรเงี้ยคุณก็เฉยๆไปเขาบอกว่าบางทีมันก็เฉยนะแต่ว่าบางทีมันก็โดนเยอะอย่างเงี้ยเขาบอก ผมก็ไม่ได้เป็นดารานะผมก็ไม่เข้าใจแล้วก็
แล้วอย่างนี้
โอเคขอบคุณค่ะหมอ คือหมอบอกว่าพักอะค่ะแล้วก็ไม่ต้องแสดงเยอะแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ พัก ไม่ต้องเรียนบทเครียดเยอะเราก็แล้วจะทำยังไงเนี่ยก็ต้องแบบเบาๆเรื่องงานนะคะ
อย่างนี้พี่ต้าดูแลยังไงครับ
ก็เจอก็ดูแลปกติมันไม่ได้แบบมีอะไรหวือหวา
ไม่มีอะไรพิเศษ
ไม่มีเพราะว่าพลอยทำงานอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พลอยครั้งนี้ก็คือถ่ายอยู่เรื่องเดียวเลยใช่ไหมอะถ่ายเรื่องเดียวเลยใช่ไหม
ฮะถ่ายเรื่องเดียว ตอนนี้เสร็จทุกอย่างแล้วเรื่องเดียวพอ
เหลือคุณ
ขุนศึก
มีแผนที่จะพักไหมแบบปีจะปีใหม่แล้วเนาะ
ไม่มีค่ะขุนศึกยังไม่เสร็จ
เห็นเมื่อกี้เห็นพลอยบอกว่าปีหน้าพลอยจะเริ่มพักแล้วปีหน้าเริ่มว่างแล้วมีแผนจะไปเที่ยวไหน
ก็ ไม่มีอะค่ะเพราะว่าปีหน้ามันเหลือถ่ายอีก2เรื่องที่รับไว้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ตัดออกไปเรื่องหนึ่ง
ค่ะ โล่ง
ลงแล้วก็ปีหน้าถ่ายละคร2เรื่องพอแต่ไปถ้าไปเที่ยวอ่ะพลอยคิดว่าคงน่าจะเป็นเดือนเมษามิถุนาไปเลยอะค่ะ
อืม
พลอยต้อง
ตอนนี้คงไม่เที่ยวคงหยุดตามแบบเทศกาลปีใหม่พักอยู่บ้านชิลๆอะไรเงี้ยค่ะไม่ทำอะไรมาก
ได้เคลียร์เยอะไหมพลอยกว่าที่เราจะตัดได้เนาะ
เครียดอยู่ แต่ทางผู้ใหญ่เขาเป็นห่วงค่ะผู้ใหญ่ที่ช่องเขาเป็นห่วงทางพี่ปิ่นเองทุกคนเป็นห่วงว่าแบบพลอยไหวไหม เพราะว่าพี่ก็ห่วงสุขภาพพลอยคือห่วงเขาเห็นเราแบบเราไม่สบายอะไรเงี้ยก็ คิดอยู่ยกใหญ่ก็ตัดสินใจไปแล้วก็คือตัดสินใจเสียใจไหมก็เสียใจว่าอยากทำงานแต่ว่าถ้าร่างกายเราไม่ไหวเราก็อย่าฝืนดีกว่ากลัวว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันหนักขึ้นมาอย่างเงี้ยคือไอ้โรคเนี้ยมันสามารถเป็นโรคเส้นประสาทอักเสบได้สามารถแบบวันหนึ่งแบบ
เป็นนะ
พลอยคือพลอยแบบ คือซีกขวาตายไปทั้งซีกได้มันเป็นได้อะค่ะคือมันเป็นได้ถ้าเรายังทำงานหนักอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็หวั่นๆอยู่ไม่อาจว่าอาจจะเป็นมากขึ้นจน
คือหวั่นแน่ถ้าเล่นละครเยอะเพราะว่าละครมันสิ้นเปลืองกับอารมณ์อะค่ะก็ต้องแบบแสดงอารมณ์เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวโมโหแล้วก็คือเราก็นอนน้อยด้วยหลายอย่างหลายสิ่งก็เลยก็เพลาๆบ้างจะได้ ดีขึ้น
วันนี้ได้ใส่อะไรที่พี่ต้าให้มาเลยทำไมไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่เลย ก็รู้ว่าทุกคนจะถ่ายรูปไม่ใส่
เอ๊ะ
กลัว
ไม่น้อยใจบอกพี่ตาแล้ว
ขอเก็บไว้ใช่ไหมแบบเอ้ยจะไม่อยาก
คือมันไม่อยากถ่ายรูปเดี๋ยวต้องแบบโดนให้ยกมือขึ้นแบบเนี้ย แล้ว คือมันต้องให้ยกมือขึ้นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวทุกคนก็บอกว่าอวด แต่คนแม่คือคนที่เขาเห็นภาพเนี่ยเขาสามารถตีความว่าไปอย่างอื่นได้ว่าเออพลอยอวดหรือเปล่าไม่อยากโดนหมั่นไส้ก็แบบ ขอแบบเออเราชื่อเดี๋ยววันไหนเพลอเดี๋ยวเห็น แต่วันนี้
แต่ถ้าเวลาไม่ไปทำงานเราก็ใส่ติดตัวตลอดใช่ไหมคะถ้าเวลาไม่ไปทำงานเราก็ใส่ติดตัวไว้ตลอด
พยายามถอดออก ค่ะ ก็ใส่บ้างใส่บ้างอะค่ะแต่ว่าถ้าไปกองละครก็ไม่ใส่เดี๋ยวหาย
อืม
อ่ะ
ก็รักษาอย่างดีเลยใช่ไหมคะ
ก็ใส่อย่างดีค่ะ
มีเตรียมของไว้ให้พี่ต้าไหมเซอร์ไพรส์คืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห
เออ
วางแผนน้องคุย
งานวันเกิดเขาปีหน้าแล้วเดี๋ยวคิดอยู่เหมือนกันว่าจะอะไรดีอะไรเงี้ย
ต้องเซอร์ไพรส์หนักกว่าไหมเพราะเขาเซอร์ไพรส์เราหนักเลยเนาะ
ฮะ โว้ยพอแล้วก็คงแบบธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ยไม่รู้จะให้อะไรเลยจริง
ประทับใจไหมคะอยู่กับพี่ต้านี่มีเซอร์ไพรส์มาตลอด
ๆอืมดีค่ะ <laughs> รู้สึกดีค่ะคือมันก็รู้สึกดีอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วเรามีแผนอีกไหมคะว่าจะทำอะไรให้แบบพิเศษ
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะก็ถ้าวันเกิดเขาก็ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ เราว่าถ้าเราดีๆกัน happy กันมันก็ดีแล้วอะก็พยายามปกติไม่หวือหวาไม่มีอะไรให้มันแบบ มันพิเศษอะคือทุกพลอยคิดว่าทุกวินาทีมันคือโอกาสพิเศษของพลอยอะไรเงี้ยอย่างวันเกิดพลอยพลอยไปกินข้าวพลอยก็กินข้าวร้านธรรมดาไม่ได้กินร้านหรูอะไรเลยอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเออถ้ามันพิเศษอยู่แล้วมันอยู่ที่ไหนมันก็พิเศษ happy อะไรเงี้ย
นะพลอยขอบคุณมาก